ค่ะ
อืม
อันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Movenpick Pattaya ค่ะ
อ่ะ
เชิญมาดูข้างในได้เลยค่ะ
อ่ะไปค่ะตอนนี้ก่อนค่ะ
นี่กันค่ะ นี่กันค่ะ
อ่าไป
คือห้องน้ำนี่เอง
ไหนห้องน้ำพามาดูดิครับพามาดูดิครับ
นี่ค่ะ นี่
เออมีอะไร
มีสองอันเลยค่ะไม่ต้องแย่งกันค่ะ
ไม่ต้องแย่งกันเหรอคะ
นี่แล้วก็มีอ่าง
อืม อืมงามแล้วนี่
นี่
อ่างไม่ทำอะไรอะคะ
อ่างไว้เล่นน้ำค่ะ
อ๋อโอเคนี่ประตูห้องนอนใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
ลองเปิดดูสิคะ
ประตูอะไรคะ
ตามมาดูค่ะ
ตามมาดูเหรอคะ
ประตูห้องน้ำ
อ๋อประตูห้องน้ำเหรอคะ
อ๋อ
นี่ที่ฉี
อ๋อ
อ๋อ่ที่ฉี่
แล้วห้องนู้นเป็นอะไรคะห้องนู้นเป็นอะไรคะ
อ๋อแล้วก็ประ
ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำเหรอคะไหนพ่อไปดูสิคะ
นี่ค่ะ
โอ้ มีที่นั่งเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
มีฝักบัวที่เป็น shower ข้างบนแบบที่คุณพ่อชอบด้วยเหรออ่
ใช่
ไปค่ะ
า
ไปค่ะ
มา
ห้องนอนห้องอะไรคะ
อันนี้คือห้องเก็บของค่ะ
อ๋อห้องเก็บของเหรอคะ
เก็บของโอเคค่ะ
โอเค แล้วมีอะไรคะ
ต่อไปค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะเตียงนอน
ไหนคะนั่นเตียงนอนเหรอคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
และนี่ก็เป็นทีวี
นอนได้ไหมคะแล้วทำไมมีตัวนั้นอยู่ตรงนั้น
ทีวีเหรอคะ
โซฟา
คะตัวอะไรอยู่ตรงนั้นคะบนที่นอน
นี่ก๊อต
เหรอคะ
อ๋อ
นอนสบายไหมคะเตียงไหนขึ้นไปนอนให้ดูหน่อยค่ะโอ้โหบอกไปดูข้างนู้น
อืม
เฮ้ยทำไมมันมี
เอ้า
อ่างอาบน้ำตรงนี้ด้วย
เพราะว่ามันเป็นกระจกค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ
แล้วตอนเราอาบน้ำก็มีคนแอบมองเราสิคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยก็โป๊สิคะ
ก็ ก็ปิดผ้าม่านตรงนี้ไงคะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อค่ะไปเครื่องชงกาแฟค่ะไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ เครื่องชงกาแฟค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋
อืม
นี่ค่ะ
อ
นี่ นี่
อืมมาปิดประตูก่อนได้ไหมคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
ว้ายอย่าพึ่
อ่ะ อ่ะเปิดประตูค่ะ
ง
อ่าอันนี้เป็นห้องอะไร
นี่ค่ะ ห้องชงกาแฟ
อันนี้ห้องกาแฟแล้วตรงนู้นเป็นห้องอะไรคะ
อันนี้ก็ห้อง
ห้องรับแขกอันนี้
ห้องดูที ห้องรับแขกค่ะ
โอเค
อืม
แล้วก็มีโต๊ะอีกชั้นหนึ่งค่ะ
โอ้ชั้นหนึ่งเหรอคะ
เอาไว้ทำอะไรอะคะ
มีไว้กินข้าวค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีทีวี
เดี๋ยวสิ
มีโต๊ะทำงาน
โต๊ะทำงาน
โคโคมไฟ
โคมไฟ
นี่ค่ะ ไปดูข้างนอกกัน
อ่าอ่าอ่าดูข้างนอกกันค่ะหมดเลย
อุ้ย
อ่ะแม่เปิด
ไม่มี
เงิน
อ่าไปดูวิวดูวิวสิ
ไป
ไปค่ะค่อยๆเดิ นะคะระวังลื่น
นี่
มองเห็นอะไรคะวิวเจ้าขา
ทะเลสระว่ายน้ำมีโซนเด็กด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
อื ม อ๋อ มีโซนเด็กข้างล่างใช่ไหมคะ
มีโซนผู้ใหญ่โซนนั้นค่ะหรือว่าโซนอะ
อืม นี่ โอเค
นี่มีทะเลด้วยค่ะ
โอเค
มีสระว่ายน้ำโรงแรมนั้นด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อ
เข้าไป
โอ
เอ๊ะแล้วก็มีโซนของเล่น
แล้วถ้าเพื่อนๆอยากมาเพื่อนๆต้องทำยังไงอะคะ
ถ้าอยากเพื่อนๆอยากมาก็ต้องมาโรงแรม Movenpick Pattaya ค่ะ
เค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ ห้องน้ำก็มีนะคะ บ๊ายบายค่ะ